สบายดีทุกคนสบายดีกับช่อง e dam channel คนเก่าคนเดิมนะจ๊ะ มายังป่วยอยู่เลยทุกคน <coughs> อาจจะเสียงแบบ มีความไอแทรกได้หน่อยนึงเนาะกะอย่าว่ากันเด้อมามื้อนี้พามากินตำมักถั่ว กับไข่ลูก อุ้ยโตพอดีกินแท้ว่า ผู้ใดเคยกินแน่นอ เปิดพิสดารว่าสั้น <laughs> มาจ้ะ ขี้มูกตันดัง อัน อยากกินเผ็ดๆให้มันซ่วงนะทุกคน มีนี่เด้อ ตำมักถั่วมะเขือ ผักกาดขาวมา ข้าง ได้ไข่ลูกมาสิบหน่วย แซ่บๆเลยทุกคน พอดีกิน ตัวบัวใหญ่ตัวบัวน้อย อืม น้ำปลาแดก แม่โอ้ลืม มีแกงหน่อไม้เลยเด้อ หยิบมาถุงหนึ่งอ๋อ กระดันมัน เขาจะแปลงห้องเด้อจ้ะทุกคนเสียงดังดังอยู่สั้นถึงพุ่นละ ว่าสิบ่ท่ายแต่กะ หลายมือแล้วบ่ได้ลงเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี ซี คิดฮอดคนใด <laughs> นี่กระดันมัน แข็งๆ แซ่บ อืม ไม่แกงหน่อไม้ บ่ง เสียงดังแน่เด้อทั้งเทิงอันแปลงห้อง อืม แซ่บจ้ะ <coughs> บ่สบายสามมื้อแล้วจ้ะทุกคน สามสี่มื้อนี่แหละ กินอย่างก็บ่อยากแซ่บจ้ะจืดๆปากจาง อยากกินเผ็ดๆ ไปสั่งตำบักถั่วมากิน โอ้ มองนี่จ้ะ อืม แซ่บ แกะยากกระดันมัน แซ่บกรุบๆจ้ะทุกคน มึงเหงื่อแตกเลยบ้านใด บ่อยากเปิดแอร์หายใจบ่ออก แซ่บแซ่บ ปูนา ปูจืด เขาเจ้าดองแบบ ดองบุเค็มนะจ๊ะทุกคน แซ่บ โตอันนี้บ่กินเด้อจ้าเดี๋ยวออกให้เบิ่ง อันนี้เป็นโตไก่เหมือนเนาะอืมโตเป็ดที่เนาะนี่ บ่กินจ้ะ เอาออกเนาะกินแต่ไข่มันนี่แหละ ไข่เหลืองๆมันนวลๆมันนี่แซ่บ อืม แซ่บสุด ตำบักถั่วห้านี่ได้หลายหลาย ขี้หมูย้อยจ้ะทุกคน นี่เขาจะตักตัวมันออก ตัวดำๆนี่ <coughs> โทษจ้ะ ตักออกเนาะ กินแต่ไข่มัน กินบ่เบื่อจ้ะทุกคน ไข่ลูก มันไข่ต้มธรรมดาฮะอัน หน่วยนึงกระจุกละกินอันนี้สิยังหน่วยกินได้ ไข่ลูกไข่อันไข่ต้มธรรมดาหน่วยเดียวโอ้ย กลืนบ่ลงละฮะนะอันนี้มันกินได้ง่ายง่าย แปลกเนาะ อืม ไม่แห้ง ช่วงไข่เพื่อนเนี่ย เหงื่อแตกจ้ะ ให้มันไหลออกมาเลย จะได้มีแหงเนาะช่วงไข้เนาะเป็นไข้เป็นหวัด ปล่อยให้มันไหลมาเลย อืม ให้มันแกงน้ำมัน รำคาญเสียงทั้งเทิงเอาแท้ว่ะ จ้ะ อืม มีแหงได้ว่าทุกคนเผ็ดเผ็ด โอ้เผ็ดครับ ชื่นใจ เหงื่อแตกใช่ไหมเห็นบอก อ่ะ เผ็ดข้าวเผ็ดแน่ บอกคนว่าอันตำให้เผ็ดเด้อว่าท่าน เผ็ดสมใจว่ะ ปูเหม็นตุงหน่อยนึงแซ่บๆทุกคน มีแหง อืม แซ่บคัก มีแหงทุกคน ไปเด้อ บ๊ายบาย เผ็ด